สวัสดีวันที่ 5 นะครับ วันนี้วันที่ 5 แล้วนะครับ ก็หลายๆ คนนะครับ ก็คงหาตัวเลขกันแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ถือว่าแอดประวัตินะเดินทางไปที่อำเภอสังขะนะครับ ไปอำเภอสังขะ ไปหาไปช่วยมาครับ แล้วก็ไปขอตัวเลขกันนะ ไปนี่ตัวเลขกันกับอาจารย์เขียดนะครับ อาจารย์เขียดแล้วก็ช่างเอกนะครับ เมื่อวานนะครับ ช่างเอกถือว่าได้โชคไปสองสามใบนะครับ สองสามใบนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับ มีเจ้าแม่ แน่ เจ้าแม่ผมทองนะครับ เจ้าแม่ผมทองนี่ที่ผมเคยพูดว่าถูกบ่อยมากนะครับ แต่ว่างวดที่ให้ผมมางวดนั้นน่ะ มันผิด ผมก็เลยไม่เอามาลงอีกนะครับ แต่ว่างวดนี้ ถือว่างวดที่ผ่านมาเขาถูกอีกนะ ถูกมาสองงวดติดนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เอามาลง ก็ถูกมาสองงวดติด มาลองดูว่างวดเนี้ยจะถูกหรือเปล่า หรือจะผิดอีกนะครับ แต่ก่อนอื่นนี่อยากจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศท้องทุ่งบ้านนาครับ ที่นาของแอดประวัติตอนนี้สุกแล้วนะครับ รอรถมาเกี่ยวนะครับ รอรถมาเกี่ยว รอมาตั้งแต่วันที่ 1 ที่ 2 วันนี้ที่ 5 แล้ว ยังไม่เจอรถเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ มาดูข้าวก่อนเด้อ นี่นะครับ ข้าวนะครับ ข้าวแอดประวัติเนาะ สุกแล้ว สุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ก็รอรถมาเกี่ยวนะครับ รอรถมาเกี่ยว พอดีนัดอะ รถอะ ตั้งแต่ผมไปหารถตั้งแต่ที่ 1 ที่ 2 เขาว่าจะมาฮะ ที่ 3 ไม่เห็น ที่ 4 ผมเลยเปลี่ยนรถคันใหม่ บอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนรถเลยนะครับ หาเจ้าใหม่มานะครับ เจ้าที่ติดต่อไม่มา ก็ต้องหาเจ้าใหม่นะครับ ก็หาเจ้าใหม่มาเกี่ยวข้าวนะครับ มาเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ถ้าได้เกี่ยวก็คือส่วนมากอะ เราที่เรารีบนะ เพราะว่าส่วนตัวไม่มีเวลานะ ไม่มีเวลาที่จะอยู่ วันเนี้ย วันนี้ก็ไม่มีเวลานะ เดี๋ยวก็จะไปละ พอดีเดี๋ยวจะไปถ่ายทำกับพี่ๆ เขานะครับ เพราะว่าเห็นเขาว่ายายบุญนะจะมาเนาะนะ ผมก็จะเดินทางไป อันเนี้ย อันนี้สุกก่อนนะ เนี่ยที่ให้เห็นนะ อันนี้สุกก่อน แล้วอันเนี้ยสุกตามหลังนะครับ อันนี้สวยอยู่นะ สวยอยู่แต่ค่าหญ้าจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็พามาดูนะ พามาดูบรรยากาศนะครับ ก็ตัดหญ้านะครับ อยู่สวนบางทีก็ตัดหญ้าแต่งหญ้าแต่งสวนไปนะครับ ตามภาษาของแอดเนาะนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะแต่งสวนบ้าง ตัดหญ้าตัดอะไรให้มันโล่งนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถ้าตัดมันก็จะอยู่ได้นาน ตัดเองนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีเวลาตัด พอดีไปผ่อน ไปเอาเครื่องตัดหญ้ามา ก็เลยได้เครื่องตัดหญ้า ก็เลยตัดหญ้าบ้าง ก็ตัดวันละชั่วโมงนะ วันละชั่วโมง อันนี้มาหาแม่ชบาแก้วนะครับ นะครับ ก็นี่ เป็นเลขของนางพญาผมทองนะครับ เขาบอกว่าให้เน้นที่ล่างอย่างเดียวนะ บอกว่าให้เน้นที่ล่างอย่างเดียว ไม่รู้ชุดนี้จะถูกใจทุกคนหรือเปล่า เน้นที่ล่างอย่างเดียวบอกงั้นนะ เน้นที่ล่างอย่างอื่นไม่ต้องนะ เน้นที่ล่างอย่างเดียวนะ อย่างอื่นไม่ต้อง อันนี้ของนางพญาผมทองนะครับ นี่นะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ นี่ดูดูดู นี่ของนางพญาผมทองนะครับ นางพญาผมทองนะครับ เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ 82 83 84 แล้วก็ 92 93 94 นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ของนางพญาผมทองนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปัน FC เอามาแบ่งกันทุกคนทุกท่านนะ นี่แม่ชบาแก้ว ยังไม่มีเวลามาขอแม่ชบาแก้วนะ แต่ว่าถามว่าขอบ่อยไหม เพราะว่างวดที่แล้วอ่ะผมก็ไม่ได้ขอนะ ไม่ได้ขอเลขก็ถือว่าบางทีอ่ะนิสัยผมนะ ถ้าคิดว่างวดเนี้ย <laughs> ไม่มาก็จะไม่ค่อยขออะไร ก็จะไม่ค่อยนี่อะไรนะครับ ก็จะรอโอกาสนะครับ จะรอโอกาส เมื่อวานนะปล่อยโอกาสปล่อยเลขไปที่ 498 นะครับ ก็ออกมา 598 อุ้ยเสียดายเม็ดเดียวนะ แต่ว่าหลายคนที่ไปตัดเล่นนะ ถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้นะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ก็เนื้อที่ทั้งหมดนะ มี 16 ไร่นะครับ 16 ไร่ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมทำเนื้อที่เป็นโคกนะ เป็นโคกที่ว่าจะทำโน่นทำเนี่ย ตรงเนี้ยที่ผมพูนไว้ ผมก็จะคิดจะทำเป็นแบบที่เป็นสำนักนะ เพราะว่าตัวเองก็จะได้ปฏิบัติอยู่นี่ ส่วนมากผมก็อยู่ที่เนี่ยคนเดียวทุกวันอยู่แล้ว หุงข้าวเองอะไรเองก็ดูแลหมา ดูแลทุ่งนานะครับ ก็ถือว่าวิเวกอยู่คนเดียวเลย ใครอยากมาอยู่ ใครอยากจะมาสัมผัสแบบแอดประวัตินะ มาอยู่ได้นะ มาลองสัมผัสได้นะครับ ที่สวนนะครับ โอ้บรรยากาศช่วงนี้หน้าหนาวแล้ว ลมก็พัดมานะครับ ข้าวก็กำลังสวย แต่ก็คงสวยอยู่ได้แค่วันนี้ พรุ่งนี้ก็คงจะถ้าวันนี้รถมาพรุ่งนี้ก็ไม่มีแล้ว เดี๋ยวได้เห็นกองฟางนะครับ ได้เห็นกองฟางนะนะครับอ่ะลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ถึงด้านตัวเลขของนี่นะครับ ของเจ้าแม่ผมทองนะครับ เจ้าแม่ผมทองนะครับ ให้ผมมาเน้นที่ล่างอย่างเดียว เขาบอกว่าเน้นที่ล่างอย่างเดียว ก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะนะครับ ใครชอบก็ลองดูลองมาติดตาม ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าแม่ผมทองนะครับที่จัดชุดนี้มาให้จัดชุดนี้เน้นล่างอย่างเดียวนะครับ 82 83 84 92 93 94 82 83 84 92 93 94 นะครับ กับตัวที่แม่ผมทองเน้นมาให้นะครับ กับชุดนี้นะครับก็นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเนาะนะครับ ก็ดูบรรยากาศช่วงนี้สวยดีนะครับ สวยดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หลาย ๆ คนที่อาจจะอยู่ตามเมืองกรุงหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับ แต่ว่าแอดเนี่ยโอ้ยทั้งบรรยากาศนะครับ ทั้งลม อากาศหนาว อากาศเย็นนะ บรรยากาศก็เมื่อก่อนหญ้ารกเห็นไหม ทางนู้นนะ แอดประวัติตัดจนเตียนแล้ว แต่ว่าเมื่อก็เดี๋ยวก็จะต้องตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตัดแต่งไปเรื่อย มีเวลาก็จะปลูกต้นไม้บ้าง วันละสองต้น วันละสามต้น วันละต้นนะครับ แล้วแต่นะครับ ก็เพาะปลูก เพาะปลูก เพาะปลูก เพาะปลูกบางทีก็ตายบ้าง งอกบ้าง เกิดขึ้นบ้าง แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าได้มาอยู่แบบเนี้ยก็จะชอบปลูกอยู่แล้วนะครับ อ่ะ นะครับ ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆ ไปติดตามกันนะครับ อย่าลืมเนาะนะครับ กับเลขของเจ้าแม่ผมทอง แล้วก็ต้องขอขอบคุณเจ้าแม่ผมทองด้วยที่ฝากตัวเลขมาแบ่งปัน FC บอกว่า ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว อย่าลืมเด้อ ว่างั้นนะครับ อย่าลืมนะ ไปลองติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม